ใสไหม มานี่ ยังไงยกนิ้ว ยกนิ้วความอร่อยไงความอร่อยเนี่ย
มาทานประจำไหมครับตรงนี้
อ๋อประจำครับ
อ๋อเป็นลูกค้าประจำเลย
ครับผม
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
อร่อยอ๋ออะไรครับ
ป้าสงบ
ป้าสงบ
อร่อย ยกมือใช้ยกมือออกก็
ไผ่เป็นลูกค้าประจำค่ะ
เพิ่มลูกชิ้นไหมแม่ เพิ่มลูกชิ้น10 บาท ขายเพิ่มลูกชิ้นไหม
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ป้าสงบสาขาบ้านคลองค่ะ
อ๋อป้าสงบสาขาบ้านคลองอยู่ลึกจากถนนไหมครับถนนใหญ่
ไม่ไกลจ้ะมาทางเซ็นทรัล
อ๋อทางเซ็นทรัล แล้วเข้าซอย
เลยอีซูซุเข้าซอยโรงแรมมลวีค่ะแล้วก็จะมาเจอป้าย
ครับ
ตามป้ายได้เลยค่ะ
ครับอันนี้เป็นสาขาอะไรครับ
สาขา3
สาขา3ขาหนึ่งอยู่ที่ไหนครับสาขาหนึ่ง
สาขาที่หนึ่งอยู่ถนนบรมไตรค่ะ
บรมไตร
2ก็เหมือนกันค่ะสาขา2อยู่ใกล้ๆอีคอนนะคะ
อ๋อครับผม
สาขา3สาขาบ้านคลองค่ะ
ครับครับอันนี้ก็สาขา3เปิดมานานหรือยังครับสาขา3
เปิดมาหลายปีแล้วค่ะแต่มาอยู่ที่ใหม่นี้ได้1 ปีแล้วค่ะ
ที่ใหม่1 ปีแต่เทโนสเปิดนานแล้วใช่ไหมครับ
หลายปีแล้วค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อเจ้าของร้าน
ครับ
จำเนียน
จำเนียนนามสกุล
เพชรมาค่ะ
เพชรมาโอเคอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
168/33
168/33
หมู่ 5
หมู่ 5
ตำบลบ้านคลอง
ตำบลบ้านคลอง
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง โอ้ออกลูกแล้วนี่
โอตีนปั่นนะโอเคครับ เอาตัวปั่นนะ
แต่ว่าที่สวนพ่อเอามาจนจะหมดสวนอยู่แล้ว สวัสดีค่ะอันนี้ร้านบ้านวาฬคาเฟ่นะคะเป็นร้านน้ำเล็กๆอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ป้าสงบสาขา3ค่ะ สาขา3อยู่ที่บ้านคลองนะคะเราไม่มี ส่งผ่านแก๊ปกับฟู้ดแพนด้านะคะถ้าใครอยากมาทานต้องมาทานที่ร้านค่ะ
แล้วอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ซอยแก้วลบค่ะบ้านคลองค่ะ
ห่างจากถนนใหญ่ประมาณกี่เมตรครับเข้ามา
ก็เข้ามาทางซอยมลวีโรงแรมมลวีนะคะซอยสิงหวัฒน์13นะคะ มาทางเซ็นทรัลค่ะ
ติดถนนเลยใช่ไหมครับ
เข้ามาในซอยแก้วลบอีกอะค่ะเข้ามาในซอยประมาณ1 กิโลเมตรก็จะเจอร้านเราค่ะ
อ๋อแต่ร้านนี้ก็อยู่เข้ามาสะดวกไหมครับ
สะดวกค่ะก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะถ้ามาทานก๋วยเตี๋ยวก็แวะมาทานน้ำด้วยนะคะ
น้ำมีอะไรบ้างครับ
ก็เราก็มี เมนูมะนาวจี๊ดจ๊าดนะคะ
ที่เด่นๆนะครับ
ใช่ค่ะก็ป้องกันพวกไข้หวัดอะไรเงี้ยค่ะทานมะนาวเยอะๆมีประโยชน์ค่ะ